สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้น้องต้นข้าวนะครับก็มีงานร้องเพลงด้วยกันทั้งหมดสองงานนะครับอยู่ที่จังหวัด นครปฐมนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เล่าตารางงาน รายวันนะครับของน้องต้นข้าวทุกๆวันนะครับ ไม่มีงานเราก็ทำทำคลิปออกมา เอฟ ซี ได้รับทราบกันนะครับ เรามาดูที่หน้าเพจน้องต้นข้าวนะครับทุกท่าน อัปเดตคิวงานแสดง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เวลา สองทุ่มงานประจำปีปิดทอง องค์หลวงพ่อแดงวัดใหม่ห้วยลึก ตำบลสวนป่านอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เวลาสี่ทุ่ม งานนมัสการปิดทองหลวงพ่อนิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ วัดปีดารามตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม งานแรกนะครับอยู่ที่ วัดใหม่ห้วยลึกนะครับน้องร้องเพลงสองทุ่ม นะครับ ส่วนวัดที่สองนะครับก็คือวัดปีดาราม นะครับน้องร้องเพลงสี่ทุ่ม นะครับ ก็ เอฟ ซี อยู่ใกล้ที่ไหนนะครับก็ไปรับชมกันที่นั่นนะครับ เอฟ ซี ที่เป็น แฟนคลับที่อยู่จังหวัดนครปฐม นะครับตอนนี้น้องน้องข้าวมาร้องเพลงที่นครปฐมแล้ว นะครับหรือบริเวณกรุงเทพนะครับถ้าสะดวก ก็ มารับชมน้องต้นข้าวได้นะครับ <coughs> รอติดตาม ทางไลฟ์สดจากระยองครับ ก็ รอชมและเป็นกำลังใจให้คนเก่ง ชดเชยหยุดไปหนึ่งวันอีกแล้วลูกสาวเราพ่อพ่อแม่แม่วันนี้ ลองงานเลยพรุ่งนี้ยิ่งโหดข่าวว่ามีสามงานใช่ไหม อ่าพรุ่งนี้นะครับสามงานแต่ว่าวันนี้สองงานนะครับ ปูเสือรอแล้วจ้าต้องรีบจองพื้นที่ เดี๋ยวด้านหน้าเต็ม ลองเอื้อกันให้สุดเสียงไปเลยนะ อ่าโอเคนะครับ ส่งใจ ส่งใจให้น้องต้นข้าวนะครับ ตั้งใจให้ความสุขกับแฟนเพลงไปลูกนี่คือหน้าที่ ของศิลปินสิ่งใดที่จะทำให้บั่นทอนจิตใจให้ มองข้ามไปสู้ๆดูแลสุขภาพตัวเองให้แกร่งเข้าไว้ ยายจะคอยดูทางไลฟ์สดยายอยู่นครศรีธรรมราช ดูอยู่ที่ <coughs> นครศรีธรรมราชคอยเป็นกำลังใจให้หนูค่ะ อ่า โอเค เป็นกำลังใจให้หลานสาวทุกวัน อ่าคุณตา เอฟ ซี หาดใหญ่ สองงานไม่พลาดแน่ลูกสาวคิดถึงมากๆ วันนี้สองงานเลยชดเชยเมื่อวานปู่ รอชมทางไลฟ์จ้า อ่าโอเค ปังๆนะขอให้ พวงมาลัยล้นคอ ลูกต้นข้าวและทีมงานเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกแห่ง รอชมทางไลฟ์สดนะจ๊ะไม่มีคำพูดใดๆแล้วเพราะเพื่อนๆพูดแทนหมดแล้วรักนะ เจ้าแก้มป่องนะครับ อ่ะทุกคนครับ ก็วันนี้น้องต้นข้าวก็มีสองงาน นะครับ ก็เหมือนชดเชยวันที่หยุดไปนั่นแหละแต่จริงๆหยุดแค่วันเดียวนะ ก็คือเมื่อวาน วันที่สิบสี่เพราะว่าวันที่สิบสามน่ะน้องร้องเพลงงานบวช ที่อำเภอเลาขวัญนะครับ ก็ในตารางงานนะครับน้องก็จะมีงานสิบห้าแล้วก็สิบหกนะครับ นะครับน้องมีสองงานนะครับสิบห้าแล้วก็สิบหกนะครับ ส่วน วันที่สิบเจ็ด นะครับรู้สึกว่าจะ หยุดนะ นะครับทุกท่าน สิบเจ็ดนะนะ ก็นะครับ ก็น้องมีงานบ้างนะครับพักบ้าง นะครับ ใครที่แบบทำงานทุกวันแล้วก็จะรู้ว่าแบบมันเหนื่อยเนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าเหนื่อยนักก็พักบ้างนะครับ ก็คือต้นข้าวเนี่ยก็ต้องเรียนด้วยอะไรด้วยเนาะทุกคนเนาะ ทำงานทุกวันเลยถ้าไม่มีพักก็ไม่ไหวเนาะ ก็ไม่อยากให้น้องป่วยนะ เพราะว่าช่วงที่น้องป่วยน่ะน่าสงสารนะครับเพราะว่า เสียงไม่ดีด้วยแล้วก็มีอาการเป็นไข้อย่างเงี้ยนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเดี๋ยวนะครับผมให้ดูตารางงานล่วงหน้าอีกนะครับ พอดีอีกเครื่องหนึ่งมันมันไม่มี นะครับ อ่ะโอเคครับ <coughs> พรุ่งนี้นะครับงาน Toyota Bus ห้าโมงเย็นใช่ไหมแล้วก็ โลตัสใช่ไหมครับบางบัวทองใช่ไหมครับ นะฮะไซน้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ปิดท้ายที่วัดอุดมรังสีนะครับในวันพรุ่งนี้น้องมีสามงานนะครับ อ่าโอเค วันวันที่สิบเจ็ดนะครับก็จะหยุดไปหนึ่งวันนะครับ วันที่สิบแปดเนี่ยนะครับงานที่วัด โสพล ไม่ใช่โสพลนี่วัดโสภณารามวัดบ้านขอมนะครับอยู่สมุทรสาคร แล้วก็วัดวังสะ วัดวังสะ สลานนะครับ วัดพังสลาน อยู่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรี นะครับ อันนี้วันที่ยี่สิบผมอ่านข้ามไปขออภัย อ่ะเอาใหม่ครับวันที่สิบแปดกับสิบเก้าเนี่ยน้อง ไปเล่นที่สมุทรสาคร วันที่สิบแปดนะครับ วัดโสภณารามหรือวัดบ้านขอมอยู่อำเภอเมืองนะครับ ส่วนวันที่สิบเก้านะครับวัดลาดรังสรรค์อำเภอเมืองเช่นเดียวกันสมุทรสาคร นะครับสองวันแล้วนะ คราวนี้ยาวเลยนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยนะครับมาเล่นที่ วัดสะพังลานอยู่อำเภออู่ทองนะครับ อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดน้องก็หยุดนะครับ วันที่ยี่สิบสองสำนักงาน เอ็น วี พี Power อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณ วันที่ยี่สิบสามนะครับงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดบัวขวัญพระอารามหลวงอยู่นนทบุรี วันที่ยี่สิบสี่วัดท่าพูด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันที่ยี่สิบห้าวัดชนทีชลที บุญญาวาสวัด บางหัก นะครับอยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ วันที่สามสิบ วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้างอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วันที่สามสิบเอ็ดงานนมัสการ องค์จุรามณีวัดตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมนะครับนี่คือตารางงาน ทั้งหมดนะครับล่วงหน้านะครับที่น้องต้นข้าวได้มีงานต้องบอกเลยว่าจริงๆมันก็เต็มเดือนนั่นแหละ แต่ จะให้น้องออกงานทุกวันเลยสามสิบวันเลยไม่น่าจะได้ไม่มีเวลาพัก ร่างกายจะไม่ไหวเพราะฉะนั้น นะครับก็มีหยุดบ้างวันสองวัน นะครับก็ว่าไปนะครับ มันจะมีช่วงวันที่ยี่สิบหก นะครับถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย อ่ามันจะว่างไปอยู่มันจะว่างอยู่สี่วัน งั้นก็แสดงว่าน้องอาจจะสอบ ก็ได้ก็ได้นะครับอาจจะสอบหรืออาจจะมีอะไรที่โรงเรียน ก็สี่วันนี้ก็คือจะจะไม่ได้มีรับงานนะครับ ก็จังหวะวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยผมไม่ได้ไปชลบุรี นะครับ ยี่สิบห้าเนี่ยคือผมกลับบ้านแล้วนะครับเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับทุกท่าน ก็กลับไปทำโรงทานที่บ้านนะครับทำบุญที่บ้านนะครับ ก็เจอกันอีกทีก็ประมาณ ปลายเดือน นะสิ้นเดือนเนาะ นะครับ แป๊บๆเนาะนะครับก็เร็วนะครับเร็วมากเลยนะครับ ก็จะสิ้นเดือนแล้ว นะครับ วันเวลามาเร็วเนาะเพราะฉะนั้น เราทำอะไรอยู่ก็ขอให้ตั้งใจทำแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับเพราะวันเวลาที่ผ่านไปมันไม่สามารถ หวนกลับคืนได้ นะครับแต่ว่าวันนี้ เราทำให้ดีที่สุดได้ นะครับ วันนี้แมงบี้ก็จะไลฟ์สดทั้งสองงานให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ